ครับสวัสดีครับ บ่าวบอยรายงานตัว ประเทศฟินแลนด์ นะครับ คือ มื้อนี้นะครับ คือผม ก็ได้ออกมาสำรวจป่า หมากดำ นะครับ คือซีซั่นแรกที่ผม เข้ามาในฟินแลนด์ปี ปีนี้อีกปีหนึงนะครับ คือปีนี้ก็ได้ยกย้ายมาแคมป์ใหม่นะครับบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดแต่ว่าก็ พามาเบิ่งป่าบักไม้นะครับ คือลักษณะปีนี้คิดว่าเกิดทั่วไปนะครับ บักไม้ก็ ถือว่า นี่คือป่าหมากดำนะครับ พื้นฐานต้นๆนะครับ ที่ หลายๆคนนะครับ สนจิตสนใจอยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับ ในป่าหมากดำนะครับมันเป็นจั่งใดบลูเบอร์รี่นะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่แบบว่า โอเคนะครับ ผมว่าปีนี้ ค่อนข้างที่ว่าจะมี ไป เกือบจะหมดนะครับ หลายอยู่นะครับ คือกะ ในปีนี้ก็หวังว่า นักล่าเงินยูโรนะครับ หรือ นักล่าบลูเบอร์รี่นะครับก็คงจะดีใจในพอสมควร นะครับ สิ่งที่บ่าวบอยได้มา เบิ่งในมื้อนี้ก็คือ มาเบิ่งบลูเบอร์รี่บักดำนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ตามที่บ่าวบอยย่างเบิ่ง นะครับ ป่านี่คือเป็นป่าสนใหญ่ สนใหญ่สนห่างครับผมถือว่า ถือว่าจับหมากได้ดีนะครับ คิดว่า คิดว่า ปีนี้ ก็น่าจะ โอเคนะครับ สำหรับหนึ่งใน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 ด้านหนึ่งที่ผมไปหาในชุดหนึ่ง ใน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 ภาคหนึ่งอะนะครับผม ก็ นะก็ห่างจากกองโดน นะครับกลับไปบ้านก็บ่มีหยัง นะครับ คือ นี่แหละครับ <laughs> สิส่องเบิ่งมีบ่ขี้กาเด้ ครับ ไหนครับ เป็นไงครับพี่น้อง ต้นหมากดำนะครับนี่สุกแน่บ่สุกแน่นะครับ ปะปน ปะปนกันไปนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง เห็นจังซี่ชื่นชื่นใจปะ นะครับ พ่อแม่พี่น้องหรือหมู่พวกที่มาหรือ เอฟ ซี นะครับ คนเก่าคนใหม่ นะครับ ที่เห็นจังซี่อะ เป็นยังไงครับ พอใจในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้บ่าวบอยขอส่งต่อนะครับ เบิ่ง ป่าบลูเบอร์รี่มันเป็นแนวใดนะครับ อืม ก็คือป่าแรกที่บ่าวบอยได้มาเบิ่ง นะครับ เหมือนเหมือนฟังนี่ครับง่ายนะครับ มีป่าสนห่าง ไหน ลูกอะมี มีหม่องสุกหม่องบ่สุกนะครับ แต่ว่าที่ที่เนี่ยก็ ปะปน เข้าเข้ากันไปนะครับ นะเดี๋ยวบ่าวบอยซิมให้เบิ่งว่าแซ่บบ่ ปลาเนี่ยบลูเบอร์รี่สดๆจากต้นครับ อืม อืม กระบอกมันลุ่มสายตาครับ ครับกะ บ่มีหยังหลายมาบ่อย มาถ่ายป้ายเบิ่งว่าในสวนทางเพียงใดมาบ่อยก็เล่นตีโอเคครับผมใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ก็ เอาไว้ซะก่อนเดี๋ยวคันมีโอกาสไปคลิปไปไปเบิ่งโลนเดี๋ยวบ่าวบอยจะถ่ายเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่าวบอยขอลา ใน เทปนี้มาเบิ่งบักไม้ป่าสนทาง การันตีผ่านครับผมสวัสดีครับ